เอเลน เอเลนจ๋า วันนี้แม่จะมาขอโชคหน่อยนะ ได้ไหมคะ แม่จะมาขอโชค หวยรัฐบาล วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ขอ 2 ตัว 3 ตัวนะลูกนะ ให้ไหมคะ ให้ไหมลูก ให้ไหม มาคาบให้นาเล็กหน่อย มามามา อย่าเพิ่งลงมาลูก เดี๋ยวนาเล็กเอาอันนี้เข้าไปให้คาบก่อน ถอยแม่ก่อน ถอยแม่ก่อน ขึ้นมานี่ค่ะ เอเลนขึ้นมานี่ก่อนลูก เอเลนเลย เอเลนขึ้นมาก่อนลูก เอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย ถอยแม่ก่อน ถอยแม่ก่อน ถอยแม่ก่อนนะคะ อ่ะ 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 คาบให้แม่มาอันนึงก่อนนะลูกนะ คาบมาค่ะ คาบมาค่ะ คาบให้ออกนะลูกนะ คาบให้ออก เอาทีละใบนะลูกนะ อ่ะ คาบมา คาบให้ออกนะลูก โอเค ได้มาใบหนึ่งแล้ว อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอเค ใบแรกนะ ใบแรก อ้าว ใบแรกเป็นเลข 5 นะคะเพื่อนๆ กล้องทำไมไม่ชัด ใบแรกเป็นเลข 5 นะคะเพื่อนๆ กล้องน้าเล็กเป็นอะไรอะ เลข 5 ค่ะเพื่อนๆ กล้องเป็นอะไรไม่รู้ เลข 5 เหรอลูก อ๋อ เลข 5 เลข 5 โอเค ใบแรกเป็นเลข 5 นะ ใบแรกเป็นเลข 5 นะคะลูก มาลูกมา มาลูกมา เอ้ย นาเล็กขอใบที่ 2 นะลูกนะ ขอใบที่ 2 นะลูกนะ มาลูก จับให้แม่ใบที่ 2 นะลูกนะ อ่ะ จับมาค่ะ จับมาลูกจ๋า น้องเอเลนคนสวย จับมาให้แม่ก่อนเร็วๆ จับมาก่อนค่ะ จับมาลูก คาบให้ออกเลยนะลูกนะ อ่ะ คาบให้แม่ก่อน เก่งมากลูก เอาใหม่ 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 มันร่วง อ่ะ เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ คาบไปดีๆ คาบดีๆ คาบอีก คาบอีก โอเค <laughs> ใบนี้นะ ใบที่ 2 อ้าว ใบที่ 2 เป็นเลข 5 อีกนะเพื่อนๆ กล้องไม่ชัดเลยอ่ะ ใบที่ 2 เป็นเลข 5 นะคะเพื่อนๆ ใบที่สองเป็นเลข5ค่ะ ขออีกตัวหนึ่งนะลูกนะ ลูกอ่ะคาบมาอีกค่ะ ขอ3ตัวจ้ะเร็วคาบก่อน เก่งมากเลยลูกคาบไหมคาบไหม โอเค ใบที่สาม อ้าวใบที่สามเป็นเลข7เพื่อนๆ กล้องไม่ซูมเลยเป็นไร ใบที่สามเป็นเลข7นะคะเพื่อนๆ เป็นเลข7 557เลขสวยมากเลยลูก557ขอข้างล่างได้ไหมอันนี้ขอบน ของล่างอีก2ตัวนะลูกนะ <laughs> ขอข้างล่างอีก2ตัวนะคะ มา มาลูกมา ขอข้างล่างลูก มาแม่ขอข้างล่างทีนี้ หวยรัฐบาลวันที่16เดือนกุมภาพันธ์2568ขอข้างล่างนะลูกนะ อ่ะคาบให้แม่อีก2ตัวนะลูกนะ อ่ะลูกอ่ะคาบมาค่ะ คาบเร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ คาบก่อนค่ะ คาบก่อน อ่ะคาบไหมคาบไหม โอเค โอเคใบแรก2ตัวล่าง อ้าวได้5อีกเหรอ2ตัวล่างได้5เพื่อนๆ ใบแรกได้5ค่ะ แปลกไหมเนี่ยข้ามได้แต่5เนี่ย มาลูกมาขออีกตัวหนึ่ง2ตัวล่างนะลูกนะ แม่ขออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งลูกค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ โอเค โอ้โหโอ้ชอบใบนี้เหรอ มาแล้วอีกใบหนึ่ง อ้าว ได้7อีก โอ้โห ไปที่2ได้7ค่ะเพื่อนๆ2ตัวล่างได้57ข้างบน557ข้างล่าง57หวยรัฐบาลวันที่ แนวทางรัฐบาลวันที่16เดือน2 2568น้องเอเลนนกน้อยแสนรู้คาบให้ ข้างบน557ข้างล่าง57ค่ะเพื่อนๆ ข้างบน557 2ตัวล่าง57ไปหยิบหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเลขสวยมากๆเลยค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ